สวัสดีนักเรียนที่รักทุกคนนะครับ วันนี้พบกับครูถนอมชัยนะครับใน ในเรื่องรูปเรขาคณิตนะครับบทที่สี่ รูปเรขาคณิตแต่หัวข้อวันนี้เราเจอกันในเรื่อง รูปที่มีแกนสมมาตรหลายแกนนะครับ วันก่อนเราเจอกันแล้ว เรื่องรูปที่มีแกนสมมาตรนะครับ รูปที่มีแกนสมมาตรนะครับ นักเรียนก็ รู้แล้วว่ารูปที่มีแกนสมมาตรก็คือรูปที่ เมื่อพับแล้วนะครับสองข้างของรอยพับทับกันสนิทนะครับเราเรียกว่ารูปที่มีแกนสมมาตรแต่วันนี้นะครับ รูปเรขาคณิต ที่เราเรียนก็คือเรื่องรูปแกนสมมาตร ที่มี รูปเรขาคณิตที่มีแกนสมมาตรหลายแกนนะครับ หลายแกนยังไงนะครับเราต้องมาทดลองปฏิบัติดูกันกันดูนะครับเอามาชมกันนะครับ นักเรียนดูนะครับรูปที่ครูให้มานะครับ เอาเรียนดูนะครับ เอารูปแรกนะครับ รูปแรกนะครับอ่าเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับ รูปแรกนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมทีนี้ นักเรียนเรามาดูกันนะครับว่า เราจะมีวิธีการยังไง ถึงจะรู้ว่ารูปนี้มีแกนสมมาตรกี่แกนนะครับ อ่า เราทดลองโดยการวิธีพับนะครับ โดยให้ สองข้างของรอยพับทับกันสนิทได้ก็แสดงว่ารูปนั้นมีแกนสมมาตรนะครับดูครับว่ามีกี่แกนรูปนี้นะครับ เอาพับเลยพับในแนว ตั้งก่อนนะครับ พับในแนวตั้งเอาได้แล้ว แบบนี้ เนี่ยนะครับ พับในแนวตั้ง นะครับได้หนึ่งภาพนะครับ เอาขูดเส้นประไว้นะครับนักเรียนจะได้รู้ว่ารอยพับตรงนี้นะครับ แบบนี้นะครับเราเรียกว่า รอยพับนี้เราเรียกว่าแกนสมมาตรนะครับ ต่อไปเรามีวิธีวิธีการพับแบบไหนได้อีกครับ มีวิธีการพับแบบไหนได้อีกก็คือพับในแนว นอนนะครับ นักเรียนดูนะครับพับในแนวนอนนะครับ พับในแนวนอนนะครับ ให้สองข้างของรอยพับทับกันสนิทนะครับ เห็นไหมครับ ทับกันสนิทนะครับ เอา ได้อีกหนึ่งเกณฑ์นะครับ รอยพับนี้นักเรียนเอาครูจะมาร์กไว้นะครับ รอยพับเมื่อกี้ อ้าว ก็แสดงว่า เราสามารถพับแบบอื่นได้อีกไหมครับพับไม่ได้แล้วนะครับ พับไม่ได้แล้วนะครับก็แสดงว่ารูปนี้มีแกนสมมาตร สองแกนนะครับอ่า รูปนี้มีแกนสมมาตรสองแกนนะครับก็คือ จากในภาพนี้นักเรียนดูนะครับเห็นไหมครับ เหมือนกันนะครับอ่าก็คือในภาพนี้ นะครับ มีแกนสมมาตร สองแกนนะครับภาพนี้ ภาพนี้นะครับมีแกนสมมาตรสองแกนนะครับ เอาต่อไปเรามาดูรูปต่อไปนะครับ นักเรียนสามารถ คิดว่าคิดตามครูไปด้วยนะครับเราจะสามารถพับแบบไหนได้บ้าง ให้สองข้างของรอยพับทับกันสนิทพอดีนะครับ เอาพับ ในแนวนอนก่อนก็ได้เอาแนวนอน ได้หนึ่งเส้นนะครับ ได้หนึ่งเส้นนะครับตรงนี้นะครับ ครูขออนุญาตขีดนะครับ นะครับ ต่อไปพับไปไหนได้อีกครับพับในนอนแล้วก็สามารถพับในแนวตั้งอีกนะครับ พับในแนวตั้งนะครับ ก็พับได้เหมือนกันนะครับ พับในแนวตั้งนะครับ ตามรอยนี้นะครับ อ่านักเรียนว่าสามารถพับไปไหนได้อีกครับตอนนี้สองเส้นแล้ว เอาลองดูนะครับ พับในแนวทะแยงนะครับ พับในแนวทะแยงก็ได้เหมือนกันเห็นไหมครับ อืม ได้อีกแล้วก็คือเส้นที่ สามนะครับขีดมานิดหนึ่ง ยังพับแบบไหนได้อีกครับ ยังพับทางนี้ได้อีกครับแนวทะแยงทางนี้ยังได้อีกนะครับ สามารถพับได้อีกนะครับ ได้แล้วนะครับ นะครับ อ๋อครูก็ขีด mark ไว้ ครับ ตกลงภาพนี้ได้แล้วนะครับ สรุปว่า เราได้ เกณฑ์สมมาตรจากภาพนี้ก็คือ พับได้ สี่เกณฑ์นะครับข้อนี้ สี่เกณฑ์นะครับ สี่เกณฑ์ สี่เกณฑ์ตรงนี้นะครับได้สี่เกณฑ์ทั้งหมด ภาพนี้เมื่อกี้ สองเกณฑ์นะครับ ภาพนี้เมื่อกี้สองเกณฑ์นะครับ ภาพนี้สองเกณฑ์นะครับภาพนี้ก็ได้สี่เกณฑ์นะครับ เอามาดูภาพต่อไปนะครับ เรามาดู ภาพ เอาสีเขียวบ้าง นักเรียนว่า เราสามารถพับได้กี่แกนครับ เอา พับในแนวตั้ง พับในแนวตั้งก่อนได้หนึ่งแกนนะครับ หนึ่งแกน ขีดไว้ด้วย หนึ่งแกน พับไปไหนได้อีกครับ พับแนวตั้งแล้วสามารถพับได้ในแนวนอนอีกนะครับ ลองพับในแนวนอนนะครับ อ่าแบบนี้ก็พับได้นะครับแนวนอน แนวนอนนะครับพับได้เหมือนกันนะครับแนวนอน ก็ได้เป็นแกนสมมาตรเส้นที่ สองนะครับ จะได้แกนสมมาตรเส้นที่สองนะครับ ยังสามารถพับไปไหนได้อีกครับ ลองดูนะพับไปไหนได้อีก พับไปได้แล้วนะครับสรุปว่า ภาพนี้ได้แกนสมมาตรกี่แกนครับ ข้อนี้ก็ตอบได้แกนสมมาตรกี่แกนครับ ตอบว่า สองแกนนะครับภาพนี้สองแกนนะครับ เห็นไหมครับสองแกนเลขสองนะครับตรงนี้นะครับ เอา นักเรียนจะดูภาพไหนอีกครับ ครูเตรียมมาเยอะแยะ จะดูภาพไหนอีกดูภาพนี้ ภาพนี้นักเรียนคิดว่ากี่แกนครับ ภาพนี้นักเรียนคิดว่าพับได้กี่แกนเอาแนวตั้งก่อน พับในแนวตั้ง พับในแนวตั้งนะครับ อ่าแนวตั้ง ได้หนึ่งแกนนะครับ หนึ่งแกนก็ขีด mark ไว้ นี่คือรอยพับรอยพับนี้เราก็เรียกว่า แกนสมมาตรนะครับ พับไปไหนได้อีกบ้างครับ แนวตั้งได้ไหมแนวตั้ง ไม่ได้ เอาแนว ลองพับแนว เฉียงดูสิ แนวทะแยง อ่าเราสามารถพับแบบนี้ก็ได้นะครับ พับแบบนี้ก็ได้นะครับ แนวทะแยง เอาได้อีกหนึ่งเส้นนะครับเมื่อกี้ แล้วก็แบบนี้ได้อีกครับ ก็แน่นอนครับต้องเป็นแบบนี้แบบนี้อยู่แล้วแนวทะแยง แนวทะแยงฝั่งนี้นะครับเฉียงฝั่งนี้นะครับ ครับ ก็จะได้ภาพนี้ทั้งหมด ก็จะได้ภาพนี้มีแกนสมมาตรทั้งหมดกี่เส้นครับนักเรียนนับดูนะครับ หนึ่ง สอง สาม สามเส้นนะครับ ก็คือในภาพนี้นะครับสามเส้นนะครับ สามเส้นนะครับมีแกนสมมาตรสามเส้นข้อนี้นะครับ อ๋อเพื่อความรวดเร็วในนี้นักเรียนนึกในใจ นึกดูนะครับภาพนี้เอาครูทำให้แล้วเพื่อความรวดเร็วนะครับภาพนี้ก็ จะได้แกนสมมาตร หนึ่งเส้นนะครับ ภาพแบบนี้ก็ พอนักเรียนทำข้อสอบนักเรียนต้องสังเกตด้วยนะครับ บางทีพอทำข้อสอบแล้วเราไม่สามารถตัดแล้วก็ไปพับได้ เราก็ต้องสังเกตจากข้อสอบด้วยนะครับว่า ควรจะตอบข้อไหนนะครับข้อนี้ก็แกนสมมาตรหนึ่งเส้นนะครับ อ่าข้อนี้ก็ ตัดข้อก่อน ข้อนี้หนึ่งเส้นนะครับ พับได้หนึ่งเส้น ข้อนี้ก็พับได้หนึ่งเส้นนะครับ นะครับ ส่วนข้อนี้พับไม่ได้นะครับไม่มีแกนสมมาตรนะครับข้อนี้ก็ พับไม่ได้นะครับ อ่า นี่นะครับยกตัวอย่างภาพนี้ ห้าเส้น หกเส้น มีแกนสมมาตร เจ็ดแกนสมมาตรนะครับตามลำดับนะครับ เอา ส่วน ภาพ อีกภาพหนึ่งนะครับ เอาอีกภาพหนึ่งนะครับ อ่าภาพนี้ นักเรียนคิดว่ามีแกนสมมาตรกี่แกนครับ ก็ลองพับดูนะครับแบบพับแบบไหนได้บ้างเอาพับในแนวนอนก่อนนะครับ พับแนวนอนนะครับได้หนึ่งเส้นนะครับ ได้หนึ่งเส้นนักเรียนก็มาร์คขีดไว้ พับแบบไหนได้อีกครับ เราสามารถพับในแนวตั้งได้นะครับแนวตั้งก็คือพับอย่างนี้นะครับ ในแนวตั้งก็สามารถพับแบบนี้นะครับ ก็เป็น สองเส้นนะครับ รูปวงรีนักเรียนว่าสามารถยังพับได้อีกไหมครับขอลองดูนะครับ ไม่ได้แล้วไม่รู้จะพับยังไงแล้วนะครับ ไม่ได้แล้วนะครับสรุปว่ารูปวงรีนี่ของครูของภาพนี้นะครับมีแกนสมมาตรสองเส้นนะครับ เอาต่อไปรูปสักตัวอย่างก่อนนะครับอันนี้รูปวงกลมนะครับ รูปวงกลมนักเรียนคิดว่าสามารถพับแกนสมมาตรได้กี่เส้นครับ รูปวงรีเฮ้ยรูปวงกลมนะครับ รูปวงกลมพับ แบบนี้ก็ได้หนึ่งเส้น นะครับ สองเส้น ครูจะพับไปด้านไหนมันก็ สองสองข้างของรอยพับมันก็ทับกันสนิททั้งนั้นเลยสามเส้น พับได้ทั้งนั้นเลยนะครับไม่ว่าจะพับแนวไหนนะครับลงทั้งนั้น ลงทั้งนั้นเลยนะครับรูปวงกลมนะครับ พับได้ทั้งนั้นเลยนะครับ สรุปว่ารูปวงกลม เนี่ยถ้าข้อสอบออกมาถามว่า รูปไหนที่มีแกนสมมาตรมากที่สุดก็เราก็ตอบว่ารูปวงกลมครับเพราะว่ามีแกนสมมาตรหลายเส้นนะครับสามารถพับได้หลายเส้น พับแบบไหนก็ได้ พับได้ทั้งนั้นเลยนะครับรูปวงกลม มีแกนสมมาตร หลายเส้นนะครับต่อไปมีแกนสมมาตรหลายเส้นนะครับแบบไหนก็ได้ พับทางไหนแบบไหนก็ได้พับได้ทั้งนั้นเลยนะครับ ข้อนี้มีแกนสมมาตร หลายเส้นนะครับก็คือรูปวงกลมมีแกนสมมาตรมากที่สุดนะครับ หวังว่านักเรียนพอก็ คงพอจะรู้นะครับว่า เราจะรู้ได้ไงว่าแกนสมมาตร มากน้อยแค่ไหนนะครับเราก็ต้อง พับ พับรูปภาพที่เรา ต้องการทราบ ได้เลยนะครับก็จะได้ รู้ว่ามีแกนสมมาตรทั้งหมดกี่เส้นนะครับ เอาสำหรับวันนี้นะครับเราก็ ครูก็ขอพบกันเพียงแค่นี้นะครับก็เจอกันคาบต่อไปอีกนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ